ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนจงภูมิใจกับวันผ้าไทยและใส่ผ้าไทยนะ <laughs> จะบอกให้
ยันไทย
ผ้าไทย
หญิงชายชาวไทยทุกคน อย่าได้ลืมตนคนไทย ได้
ผ้าไทย
ยันไทย
ฝันเป็นจริงแล้วเมื่อรัฐบาลประกาศให้ 12 สิงหาคมวันแม่แห่งชาติเป็นวันผ้าไทยอีกด้วย อาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาผู้เขียนมหายันเคยพูดเคยคิดเคยฝันไว้ว่าไทยเราน่าจะมีวันนี้และวันในฝันนั้นมันได้มาถึงแล้ว
จะทำให้ผ้าไทยเป็นเอกลักษณ์ไทยคงอยู่คู่กับคนไทยเห็นแล้วก็ปลื้มใจไม่ใช่มานุ่งยีนไม่ใช่มานุ่งกระโปรงที่เป็นแบบสากลเรายังคงรักษาประเพณีวัฒนธรรมการแต่งกายแบบไทยๆของเราแล้วก็ช่วยเหลือคนไทย เศรษฐกิจไทยที่อยู่รากหญ้าอันเนี้ยประสบความสำเร็จเป็นแสนล้านนะฮะถ้าโปรโมทยันต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยแล้วเห็นคนไทยแต่งชุดไทยทั้งประเทศโหสวย สวยเขาก็อยากมา
งานวันแผ่นดินพระนารายณ์ที่ลพบุรีมีทุกปีคนลพบุรีพร้อมใจแต่งไทยทั้งเมืองลพบุรีเริ่มก่อนแล้ว
เชียงใหม่ก็ทำ ขอนแก่นก็ทำอุบลก็ทำ ทุกวันศุกร์ คุณครูแต่งชุดผ้าไทยนักเรียนใส่เสื้อผ้าอะไรก็ได้แต่เขาเป็นผ้าไทยอันนี้ดีทางภาคเหนือก็มีชุดหม้อห้อมจริงๆผ้าไทยเนี่ยมีหลายแบบด้วยกันแต่พื้นฐานมีด้วยกันสองอย่างคือผ้าไหมกับ ผ้าฝ้าย
ยันใครคะ
ยันอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชา
สรุปได้ดีๆอย่างนี้ว่าสวมใส่ผ้าไทยจะช่วยให้เงินไหลลงสู่ชุมชนได้ขอรับ
ผ้าไทยของใครคะ
ของคนไทยทั้งแผ่นดิน
ทั้งแผ่นดิน
เชิญ ขอเชิญครับท่านมาร่วมมือกันพัฒนาชาติไทย จราจรแม้มันจะติดมันเป็นเรื่องท็อปฮิตของประเทศไทย น้ำท่วมเหมือนอยู่ทะเลฝูงจระเข้เพ่นพ่านวุ่นวายยามาหรือก็ใช่ย่อย
ยาบ้าก็ไม่ใช่ย่อย
แต่เป็นเรื่องจิ๊บจอยนะจะบอกให้ นะจะบอกให้
ข่าวดีๆกับพี่คำรณทุกคนรักความเป็นไทยจึงอยากให้ทุกคนรักและใส่ผ้าไทยกันด้วยนะ <laughs> จะบอกให้
อยากเห็นบ้านเมืองเจริญ
อยากเห็นเมืองไทยเจริญ
คำรณขอเชิญร่วมมือร่วมใจ